กีฬายิงปืนเป็นกีฬาที่แข่งกับความรู้สึกตัวเอง แข่งกับเงาตัวเองครับพี่ว่าเราจะเอาชนะตัวเองได้ยังไง สวัสดีครับ ผมชื่ออัส นภิศ ต่อตั้งพานิชนะครับ เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยครับ ส่วนตัวผมก็จะเล่นประเภทปืนยาวครับ ก็จะเป็นปืนยาวอัดลมแล้วก็ปืนยาวสามท่าชายครับ เป็นแชมป์ซีเกมมา ห้า สมัยครับ ได้เหรียญทองแดงจากกีฬามหาลัยโลกครับ แล้วก็ได้เหรียญอีกสองทองแดงจากชิงแชมป์เอเชียครับ แล้วก็ได้เหรียญทองที่แกรนด์ฟิกมาหนึ่งรอบครับ เสน่ห์ของยิงปืนก็คือความท้าทายของตัวเอง เราจะทำยังไงให้ให้ตัวเองเรียนรู้กับการยิงปืนได้แม่นขึ้นครับ แล้วก็เรียนรู้กับทักษะที่ถูกต้องของพื้นฐานกีฬายิงปืนนะครับ มันเป็น challenge ที่เราอยากจะโชว์ความแม่นให้กับตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาไปสู่การติดทีมชาติในในวันข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะมาติดทีมชาติก็คืออาร์ตยิงอยู่ประมาณ หก เดือนครับอาร์ตก็เริ่มเข้ามาคัดตัวชิงแชมป์โลกที่เยอรมนีแมตช์แรกครับก็คือ World Championship ตอนแมตช์นั้นพออาร์ตมาคัดตัวปุ๊บอาร์ตก็ได้ติดไปพอติดไปปุ๊บก็มีผลงานก็เลยก็ลองกลับมาคัดซีเกมดูอีกทีหนึ่งครับก็ติดไปซีเกมอินโดนีเซียครับในประมาณสิบ สิบสอง สิบสามปีแล้วครับ ทุกครั้งที่แข่งอาร์ตจะพยายามโฟกัสเรื่องของการทำสมาธิให้กับตัวเองครับ เพราะว่าในการแข่งขันทุกครั้งอาร์ตก็จะให้ให้ความสำคัญทุกแมตช์ครับ แต่ก็บางทีถ้าเรามุ่งมั่นเกินไปผลมันก็จะออกมาไม่ดีก็ได้ หรือว่าอาจจะดีก็ได้ครับ แต่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราแบบจริงจังกับแมตช์แข่งมากเกินไปครับ เหมือนไปกดดันตัวเอง ไปบีบตัวเองให้ให้เราอยากได้อยากประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่เพราะว่าจากประสบการณ์ของอาร์ตก็คือเหมือนต้องมีสมาธิก็จริง แต่ต้องปล่อยตัวเองให้สบายที่สุดนะครับ เราถึงจะปล่อยฟอร์มโชว์ฟอร์มของเราออกมาได้ยอดเยี่ยม ก่อนที่อาร์ตจะยิงแต่ละนัดก็คืออาจจะต้องมีการจัดท่าก่อนใช่ไหมครับ อย่างเป็นท่านอนก็จะจัดลงท่านอนไปก่อน ใส่กระสุนเข้าไปหนึ่งนัด แล้วก็ปิดโป๊ปิดสไลด์อะไรเสร็จแล้วเงี้ยครับ อาร์ตก็จะหายใจ คือในการฝึกซ้อมของอาร์ตจะหายใจประมาณสามรอบก่อนที่จะเริ่มหยุดหายใจครับ แล้วก็ค่อยๆเดินไกลเบาๆครับ เพื่อให้ให้การปล่อยกระสุนออกไปได้เนียนที่สุดครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดเรากระตุกไกโอกาสที่กระสุนจะหลุดออกไปเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็ช่างครับพี่ ถ้าเกิดเรามีการกระตุกไกวิถีก็จะเปลี่ยน จริงๆคนภายนอกเขาเขาไม่รู้ถึงถึงความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวของตัวนักกีฬาครับเพราะว่ากว่าเราจะมาประสบความสำเร็จเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆครับเพราะว่าเราต้องทุ่มเทเวลาแทบทั้งวันเลยครับพี่ตลอดทุกสัปดาห์ทุกวันครับเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีครับต้องทั้งปีเลยเราทิ้งเวลาวัยเรียนของตัวเองไม่ได้ไปเจอเพื่อนๆโรงเรียนก็แค่ได้ไปไปสอบถึงเวลาไปตามงานไปสอบอะไรเงี้ยครับเราก็ทิ้งเวลาตรงนี้หมดเลยชีวิตก็เหมือนใช้ชีวิตคนเดียวครับอยู่กับการยิงปืนคู่กับยิงปืนไปตลอด เราจะไม่มีสังคมในในมหาลัยในวัยช่วงนั้นเลย ก็คือเวลาทั้งหมดของอาร์ตอาร์ตมาทุ่มให้ยิงปืนหมดเลยครับ มีประจำเลยครับพี่ความท้อเพราะว่ามันก็จะมีเหมือนช่วงปีหนึ่งเราเราแบบประสบความสำเร็จทั้งปีปีหนึ่งเราแบบไม่ประสบความสำเร็จเลยอย่างปีที่แล้วอาร์ตไม่ประสบความสำเร็จเลยอย่างเงี้ยครับอาร์ตก็ รู้สึกท้อนะพี่ ก็คุยกับแม่ว่าแบบ แม่ไม่ไหวแล้วอะแบบอาร์ตอยากพักยิงปืนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า เราทุ่มเทเวลาตั้งสามร้อยหกสิบห้าวันทั้งปีซ้อมหนักๆตลอดอย่างเงี้ยแต่ถึงเวลาเรา เราแพ้เขาแพ้เขา แพ้แบบแพ้นิดๆหน่อยๆอะพี่แต่มันก็คือแพ้เนาะกีฬา ตรงเนี้ยพอเราแพ้เยอะๆครับมันทำให้ความรู้สึกความมั่นใจของเราอะมันเฟล แล้วมันทำให้ความรู้สึกเราแบบไม่ได้อยากสู้ต่อ แต่พอกลับไปอยู่บ้านสักอาทิตย์สักเดือนหนึ่งเนี่ยครับความรู้สึกอยากยิงปืนก็เริ่มกลับมา เพราะว่าเรามีความรักกับมันเยอะเราอยู่กับมันมาตั้งสิบสามปีอย่างเงี้ยครับพี่มันก็เป็นอะไรที่พูดยากครับกีฬามันก็มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็มีช่วงที่ดาวลง แต่ช่วงที่ดาวดาวลงเราจะทำยังไงให้ตัวเองเข้มแข็งมาก มากที่สุดครับ
How he does now among these best of the best. Then we have Napis Totampanish from Thailand.